สวัสดีครับผมเปรมวรุษนะครับ
เป็นยังไงบ้าง
อืม
truck battle หน่อยซิ
เออสนุกดีครับผมได้เจอพี่ๆแล้วก็แบบว่าเพื่อนร่วมงานใหม่เต็มเลยครับผมก็ได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆครับผมใช่
เห็นมีคนแบบชมกันเต็มทวิตเตอร์เลยได้อ่าน feedback บ้างไหม
เพราะอ่านอ่านอยู่ครับผมก็พออ่านบ้างก็ผมไม่รู้ว่าที่ <laughs> เขาชมผมเพราะว่าอะไรแบบว่าแบบดูแบบ เขาเรียกอองหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันเออใช่เราก็แบบ เราก็สนับสนุนทีมเราพี่อูจือนะครับแบบว่าเราเป็นคนไทยแล้วเราก็แบบเอ้ย support เขาตลอดแล้ว support ทุกคนด้วยในรายการครับผม
อันนี้ก็เหมือนแบบว่าเป็นงานอินเตอร์เลยเนาะ
เอออินเตอร์ครับเพราะว่าเราได้ร่วมงานกับศิลปินระดับสากลเลยด้วยนะอย่างพี่เตนอย่างหยานแล้วก็อูจือเนาะเขาก็ได้รับแบบว่าโอ้โห เราก็ได้เห็นแบบความเป็นมืออาชีพของเขาด้วยครับผมอืม
อันนี้เราเคยแบบว่าติดตามผลงานของแบบแต่ละคนมาด้วยหรือเปล่า
เออพอรู้จักมาบ้างครับผมอย่างเช่นพี่เตนเนี่ยเราก็รู้จักอยู่แล้วโอ้โหเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ที่ไปอยู่ เกาหลีเนาะเราก็รู้จักมาคร่าวๆอยู่แล้วครับผมส่วนพี่อูจือเนี่ยเราก็เพิ่งมารู้จักแต่ก่อนหน้านี้เราก็ไปทำการบ้านมาฟังเพลงพี่อะไรเข้ามาอยู่แล้วครับผม
อ๋อแสดงว่าคือเราก็มีแบบว่าเตรียมตัว
ใช่ครับผมก็ดูมาบ้างครับผมใช่ก็อ๋อพี่ร้องเพลงประมาณนี้ type เพลงประมาณนี้นะอะไรเงี้ยครับผม
มีแบบว่าชวนกันไปแบบทำอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหมคะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีโอกาสเข้ามาไทยอีกอะไร
อ๋อก็ถ้ามีโอกาสอีกผมก็คงแบบว่าถ้าพี่เต็นหรือว่าใครที่มีคอนเสิร์ตอีกผมก็คงไปดูอะครับแบบไปเป็นแบบแฟนคลับนั่งเชียร์ด้วยเลยใช่เพราะว่าเราแบบว่า ไหนๆก็รู้จักกันแล้วก็ถ้าเขามาแล้วก็สนับสนุนเขาต่อไปครับผมใช่เลยแบบว่าแบบไปไหนไปไหนอะไรพี่เขาแบบว่า มาไทยก็อยากชวนเขาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ครับผมเพราะว่าครั้งนี้เรามาส่วนใหญ่เราก็มาทำงาน
ทำงาน
ถ้าเขามาพักก็ทักบอกเราได้นะเดี๋ยวแบบพาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าแบบว่ามีไปเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะ
อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจแต่คุยคุยกันเล่นๆเฉยๆครับว่าแบบเอ้ยถ้าไปเกาหลีพี่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเพราะผมเองก็มีแผนไปเกาหลีเหมือนกัน
อ่า อ่ะที่ถามเรื่องเชือกป่านนิดนึงแฟนรอเออ
อ่าครับ ตอนนี้ก็ run จนถึงคิวที่6คิวที่7แล้วครับตอนนี้ใช่ก็ ช่วงหลังจากนี้ไปจะเป็นช่วงที่ทยอยถ่ายเชือกป่านแล้วก็พยายามปิดกล้องให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าตามกำหนดการเนี่ยเราจะ on air ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนาะเดี๋ยวไม่ทันเราก็ต้องแบบ แต่ไม่ใช่ว่าแบบโหเราเร่งจนแบบผลงานไม่ดีนะแต่ว่าทุกอย่างถูกวางแผนมาแล้วว่าแบบช่วงนี้อันนี้อันนี้อันนี้นะใช่ครับผม
ก็คือวางแผนเต็มที่ครั้งนี้เราจะไม่เลื่อนแล้วใช่ไหมแฟนรอมานาน
ไม่เลื่อนครับไม่เลื่อนแน่นอนเพราะว่าลูกค้าจ่ายตังค์มาแล้วครับผมเพราะเลื่อนอีกก็คงไม่ได้ตังค์ครับใช่ <laughs> ไม่เลื่อนอันนี้ไม่เลื่อนแน่นอนเพราะว่าลงสล็อตไว้เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวการ on ช่องแล้วก็ on ทางออนไลน์ครับ
คือจริงๆที่บอกว่าเจอตอนนี้เจอแต่ทางพี่บุ๋มเนาะยังได้ไม่ได้เจอครบทีมถูกไหม
อืม ครับ
ยังเพิ่งถ่ายกันแบบว่ากับทางพี่บุ๋มแค่นั้นใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับตอนนี้ถ่ายแค่กับพี่บุญครับผมส่วนใหญ่ก็ต่อไปถ้าสมมุติว่าปิด location ของห้องได้ก็จะไปถ่ายแบบเจอเพื่อนๆข้างนอกอีกครับผมอืม
มีหนักใจอะไรไหมเอ่ยตอนเนี้ย
ถ้าหนักใจคงเป็นเรื่องการ ซีนว่ายน้ำมากกว่าครับเพราะว่าเป็นซีนที่เหนื่อยมากแล้วเราก็ต้องไปเรียนว่ายน้ำเพิ่มเติมหลังจากนี้อีกแล้วก็เรื่องหุ่นอีก
หุ่นหรือเปล่า
อะไรนะครับ
หนักใจเรื่องหุ่นหรือเปล่า
ใช่ครับโดยรวมคือเรื่องหุ่นแล้วก็เรื่องการว่ายน้ำครับผมใช่ซีนที่เกี่ยวกับซีนเนี้ยเราก็หนักใจ
แต่จริงๆคือเหมือนเราแบบว่าโตขึ้นไปจากตอนที่เป็นด้ายแดงเยอะมากเลยอะเปรม
ครับผม
เราแบบว่าต้องแบบว่าทำยังไงให้กลับไปเป็นแบบน้องทีเหมือนเดิมไหมอะ
อืม เออจริงๆก็จะพูดว่าไงดี
หรือเป็นเสน่ห์ของเราตอนนั้นที่แฟนๆแบบ
คือพี่นิวเขาก็พยายามบีบตลอดครับว่าแบบว่าเออตัวละครทีมมันจะประมาณนี้นะมันจะเป็นประมาณนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็โอเคพอจับจุดได้แล้วก็แบบพอไปสัมผัสตัวละครที่เราเคยเล่นมาได้เราก็อ๋อโอเคประมาณนี้ประมาณนี้แล้วเราก็ลองเล่นดูก็ พี่นิวก็ถ้าพี่นิวผ่านเราก็โอเคครับผม
แล้วอย่างนี้คือเวลาออกมาถ่ายซีรีส์หรืออะไรพวกเนี้ยคิดถึงน้องแมวไหม
คิดถึงครับผมส่วนใหญ่ไปช่วงถ่ายซีรีส์ก็จะให้แม่มาดูแมวให้ครับผมเพราะว่าไม่อยากปล่อยให้น้องเขาอยู่คนเดียวครับ
แล้วเราติดแบบว่ากล้องไว้ดูไหม
ยังไม่ได้ติดครับตอนนี้ยังไม่ได้ติดแต่
มีแผนแล้ว
มีแฮนด์ติดกล้องอยู่ครับเพราะว่าเราก็อยากดูน้องว่าน้องทำอะไรตอนช่วงเราไม่อยู่
เรากังวลอะไรไหมเวลาแบบว่าเลี้ยงน้องแมวอะไรเงี้ยอย่างแบบว่าเป็นเชื้อราหรือป่วย
มันก็มีกังวลบ้างครับเพราะว่า แมวถ้าสมมุติว่าป่วยมันก็ค่อนข้างที่จะยุ่งยากในการรักษาเนาะเราก็อยากรักษาให้เขาแบบไม่เจ็บไม่ป่วยรักษาให้ดีที่สุดแล้วค่ารักษาแบบพวกสัตว์เลี้ยงอย่างงี้ก็แพงด้วยเราก็อยากดูแลเขาให้ดีที่สุดครับผม
คิดว่าจะเกิดอาการแบบโรคแมวงอก
ตอนนี้ยังครับผมแต่ถ้ามีบ้านไม่แน่ครับผมเพราะว่าตอนนี้อยู่ในห้องครับ
เอออ่ะถ้าสมมติว่ามีจะแงะแมวงอกเนี่ยคิดว่าจะแบบเลี้ยงพันธุ์นี้อีกหรือว่าจะแบบอยากลองพันธุ์อื่น
ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ศึกษามาว่าแบบมีพันธุ์ไหนที่น่าสนใจถ้าเป็นตอนนี้ผมก็ว่าน่าจะพันธุ์เดิมแต่อาจจะเป็นสีอื่นหรือว่าอะไรอื่นมากกว่าครับผม
อ่าค่ะฝากดีกว่าค่ะฝาก ตัวเปรมเองด้วยเลยแล้วก็ผลงานทั้งหมดเลย
ครับผมตอนนี้ผมก็มีผลงานFood Truck Battle นะครับผมจะ on air ช่วงเดือนตุลาคมแล้วก็มีเชือกป่านที่จะ on air พฤศจิกายนยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ